บ่แม่นได้คุยกันอยู่บ่เออเออได้คุยกันอยู่นะ
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
เออเออ นั่นแหละมาเอา ก็เลยบ่กล้าเอาน้ำเราเต็มเพราะว่ามันมีตำหนิ
อืม
เนี่ย ประมาณนี้ บ่แฝนไว้ทาเราล่ะจังใด รถ มันออกไปไม่รู้ล้มมันโยกด้วยใดพวกก็เลยไปเกี่ยวดึงขาด
อันนี้เห็ดจักศอกนี่
อันนี้จะเอาเจ็ดศอก
แห่น้อยเจ็ดศอก
เจ็ดศอกแปดศอกเนี่ยก็บ่น้อยแล้วเนี่ย เบื้องเหนือเบื้องหนังเออ ไอ้ พระเจ้า จอง เจ้าสั่ง คืน
อ๋อเขาสั่งเขาสั่งเจ็ดศอก
เออ เฮ็ดตามออเดอร์นี่นี่เฮ็ดเขาสั่งมาสั่งใดก็เฮ็ดตามนั้น บ่ได้เฮ็ดตามเอ่อใจเจ้าของว่าซั่น เขามักแนวใดก็เฮ็ดให้เขาจังซั่น
อันนี้คันคนที่สั่งสั่งได้บ่เนี่ย
สั่ง เดี๋ยวนี้ติดอยู่สองสามคิวพุ่นเดี๋ยวนี้
อ๋อโอเคโอเค
แต่ก็แต่ก็คันว่าสิสั่งก็ไว้เดี๋ยวก็สิดุลพินิจไปตามคิวตามนี่ล่ะ
ได้ได้เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกคันมีคนสนใจ
เออ
ซีออเดอร์
อืม
ใส่เวลา
เออไว้ต้องใช้เวลา
<laughs> สวัสดีครับแค่นี้เลย